ก็อันนี้ก็อย่าดราม่าเนาะเพราะว่าเวลาเราเข้าสังคมอะค่ะเวลาเราไปกินกับร่วมกับคนอื่นบนโต๊ะอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ช้อนค่ะเราไม่ใช้มือแบบนี้เนาะ อันนี้เรากินด้วยเฉพาะตัวตัวเองนะคะก็เราเราก็ มือของเราแล้วเราก็ล้างเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็ มันก็จะได้อรรถรสอีกแบบนึงแล้วก็เป็นวิถีโบราณโบราณที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราก็กินกันแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วค่ะวันนี้แม่จ๋าจะพาทุกคนมากินขนมจีนนะคะเป็นอาหารที่ popular นะคะที่เชื่อได้ว่าทุกๆบ้านนะคะจะต้องเป็นอาหารหลักของแทบจะทุกๆบ้านเลยนะคะวันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาเอ่อเป็นน้ำยาป่านะคะแต่จะใส่กะทินิดนึงนะคะจะมีผักเป็นเป็นต้น ทานตะวันนะคะต้นทานตะวันต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็ มีบักมี่บักมี่ <laughs> บักมี่ขนุนต้มนะคะขนุนอ่อนต้มแล้วก็ถั่วงอกมีใบนางรัก นะคะ วันนี้แม่จ๋าก็ได้เดินทางมาเยี่ยม เยี่ยมยายนะคะเยี่ยมแม่ของแม่จ๋าเนี่ยแหละที่ต่างจังหวัดนะคะวันนี้ก็อยู่ที่บรรยากาศบ้านนอกของเรานะคะต้นไม้ใบหญ้านะคะแต่อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ มาจากทุกคนอย่ารีรอเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มืออีกแล้วนะคะวันนี้ล้างเรียบร้อยค่ะ <laughs> เขาบอกว่า กินขนมจีน นะคะไม่ให้ทำให้เส้นมันขาด เพื่อความเป็นสิริมงคลและความได้ อรรถรส ต้องทำให้เป็นเส้นแบบนี้ ยาวๆนี่นะคะ มาจ้าทุกคน เริ่มกันเลย ช่วงตอนนี้ก็ยังเป็น ช่วงเช้าๆอยู่นะคะ แต่ว่าร้อนมาก มีกำลังใจอยู่ข้างๆค่ะ <laughs> ยายนอนอยู่ตรงนี้ แม่นอนอยู่ตรงนี้ มีกำลังใจแรงเชียร์ ตอนนี้แม่จ๋าอยู่ที่ ที่บ้าน แม่เนาะ ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง <laughs> ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็จะต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีเสียงแทรกซ้อน เพราะว่ามันจะเป็นหมู่บ้านที่จะมี เพื่อนบ้านรอบข้างนะคะ ก็จะมีเสียง อะไรอะต่อมีอะไรบ้างแทรกซ้อนเนาะ แม่จ๋าต้องขออภัยด้วยนะคะ อืม ต้นทานตะวันอ่อน กรอบมาก และประโยชน์เยอะด้วยนะคะ ต้นดอก ต้นทานตะวัน ประโยชน์เยอะ แนะนำสำหรับคนรักสุขภาพ แม่จ๋าไม่ได้ทำน้ำยาขนมจีนเองนะคะวันนี้ ไปซื้อมาที่ตลาด แม่บ้านยุคใหม่ แม่บ้านยุคใหม่ซื้ออย่างเดียว แล้วก็ต้องขออภัยนะคะสำหรับใครที่ ใครที่ไม่กินมือกินมือแบบนี้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วนะคะ มันก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวิถีชาวบ้านนะคะเมื่อ วิถีชาวบ้านที่เราดำเนินชีวิตกันมาก็ จะมีกินมือแบบนี้แต่ก็เข้าใจว่า ยุคสมัยวิวัฒนาการมันก็เปลี่ยนไปนะคะก็เราก็มีการพัฒนาปรับปรุงมีช้อนมีอะไรใช้อย่างเงี้ยค่ะก็ ก็อันนี้ก็อย่าดราม่าเนาะเพราะว่าเวลาเราเข้าสังคมอะค่ะเวลาเราไปกินกับร่วมกับคนอื่นบนโต๊ะอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ช้อนค่ะเราไม่ใช้มือแบบนี้เนาะ อันนี้เรากินด้วยเฉพาะตัวตัวเองนะคะก็เราก็ มือของเราแล้วเราก็ล้างเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็ มันก็จะได้อรรถรสอีกแบบนึงแล้วก็เป็นวิถีโบราณโบราณที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราก็กินกันแบบนี้นะคะ ส่วนมารยาทสังคม ก็อีกแบบหนึ่ง ถ้าเราไปกินร่วมกับคนอื่น นะคะ เราก็จะใช้ช้อน ไม่ใช้มือแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ก็จะมี การทำก่อสร้างนะคะ จะมีเสียงรถเสียงอะไรเยอะหน่อย อืม ลืมลอง ขนมต้ม ตั้งแต่แม่จ๋ากลับจากเดนมาร์กมานะคะ แม่จ๋าก็ เอ่อ จะ ค่อนข้างเดินทางบ่อยนะคะ เพราะว่า เดินทางบ่อยคือ เอ่อ พอกลับมาไทยแล้วอย่างเงี้ย เราก็จะไปมาเยี่ยมแม่ เยี่ยมพ่อ เยี่ยมพี่ เยี่ยมลูกชายนะคะ ซึ่งแต่ละคนเขาก็จะอยู่คนละที่นะคะ อยู่ อยู่คนละจังหวัดคนละที่อะไรอย่างเงี้ย แม่จ๋าก็ต้องตระเวนมาเยี่ยมแม่บ้าง ไปเยี่ยมลูกบ้าง พ่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะค่อนข้างเหนื่อยหน่อย เพราะว่าอากาศเมืองไทยตอนนี้ก็ร้อนมากนะคะ ก็จะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ค่ะ อืม เป็นอาหารเช้า <laughs> อาหารเช้าและเที่ยงควบกันเลย แม่จ๋าก็จะกลับเดนมาร์กวันที่ ยี่สิบสาม นะคะทุกคน ยี่สิบสาม เมษายน เดินทางด้วยการต่อเครื่องนะคะ ไปต่อเครื่องที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ล่าสุด อย่างที่แม่จ๋าบอกไปเมื่อคลิปที่แล้ว ล่าสุดสายการบินก็ อีเมลมาบอกแม่จ๋าว่า ช่วงต่อเครื่องที่อัมสเตอร์ดัมไปบิลลุนนะคะ บิลลุนประเทศเดนมาร์ก แม่จ๋าจะต้องใช้เวลารอ แทบจะทั้งวันนะคะ นานมาก แม่ แม่นอนอยู่ข้างๆ ตอนนี้หลับแล้ว เสียงกรน ต้นหอนทานตะวันกรอบมากเลยเพื่อนๆ กรอบมาก <laughs> ได้ยินเสียงยายกลไหม โอ้ดูสิแม่จ๋าลืม เอาพริกป่นมาว่าจะใส่พริกป่นลืม โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ขนมจีนก็หมดไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ เอาไว้มาคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่จ๋านะคะ ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะ หรือเข้ามาคอมเมนต์ในช่องแม่จ๋าพาเพลินนะคะ แม่จ๋าจะขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจนะคะ ที่ทำให้แม่จ๋ามี มีพลัง นะคะ มีพลังมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ มีความสุขในชีวิต กับทุกๆสิ่งนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาพบแต่เรื่องดีๆนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่จ๋าพาเพลินขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ